โอเคผมวันนี้ผมจะมากดแรงให้ดูนะครับเพราะผมใกล้ขึ้นหกร้อยแต้มแล้วนะครับเอาดิครับผมมาอยู่กับผมนะครับช่องอะไรไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งชื่อช่อง YouTube ไว้ช่างมันเถอะ <laughs> คือ YouTube ผมว่าผมจะตั้งชื่อช่องใหม่เลยเว้ยแต่ว่ามันคิดชื่อไม่ออกทุกคนก็สามารถอ่าคิดชื่อ YouTube ผมได้เลยครับไม่ใช่แหละ โอเคเรามาเริ่มจากฟ้ากันเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะไว ไวมากแล้วผมก็ตีฟ้าแล้วไง อุ้ยเกือบลาด สวยเพื่อนสวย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  โอเคเวลสองแล้ว
One of my creations will surely amaze everyone.
ผมว่าเอสเตดน่าจะอยู่ตรงนั้นอะ นั่นไง คาโตฟาร์มเสร็จแล้วไง เอามาดิมาดิมาดิ ฟิกเกอร์นั่นไงอืมเสียดายเสียดาย เสียดายจัดเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อุ้ย มันสปินอะ ไม่ได้สีด้วย อืม มีเอสเตด
Explosion incoming.
ไม่ไอ้กดไม่ทันไอ้เหี้ย โอ้โหลืม
Calculated.
ไม่ ขอโทษครับ <laughs> เฮ้ยบอกผมด้วยนะ อ่านได้แค่ Harley แต่ตัวหลังนี่ผมอ่านไม่ออก
So many ideas I want to
ครับเก่งครับแหมเก่งจังเลย
try. A design.
อือหือไม่ได้จริงวะ จี จี ไฮเปอร์ จี จี อะไรมันตัวไม่ไหวอยู่แล้วคุณจ๋า แม่เลือกตัวเนอะ เลือกแต่ตัวเหล่แล้วผมก็ติดขือได้ไงแต่ย
So many ideas I want to
ผมบอกผมจะเล่นเวท โอ้โหเขามาเป็นแก๊งเลยวะ อุ้ยอันนี้ไม่โดนเหรอ อุ้ยไม่ไหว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 อืมเงียบแป๊บตะกี้ เนี่ยผมไม่ดูเลือดตัวเองเลยเว้ย เล่นในคอมผมโคตรเซ็งอ่ะ เปลี่ยนที่มือถือก็ไม่ได้ด้วยเฮ้ยตังค์ผมน้อยสุดเลยวะ คือมันต้องลาก skill ครับมันต้องใช้มือถือลาก skill ใช้คอมลาก skill อ่ะโคตรเซ็งเลยฮะ คือมันเล่นได้แค่แท้งอ่ะเล่นในคอมอ่ะเพราะมันเป็นตัวที่ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ไม่ต้องปัด skill เยอะด้วยอย่างนี้ดีกว่า <laughs> พวกคุณกะ กะเล่นยังไงเนี่ย เล่นไม่ดีโทษป่าหมดเลยหรือไง ผมต้องไปช่วยเลนที่ไหววะ
Blueprints of this brilliant design.
อื้อหือ
Ultimate experiment! One day,
โอ้โหไม่ไหววะไอ้เหี้ยมี flicker
surely everyone.
พวกคุณจะบวกกันได้ปะโอ้ยติดคือโอ้ยโอเคได้จอก่อนแล้วครับ
Science never loses.
บน
Your team destroyed a turret.
อืมไม่มีใครเปิดมันเปิดเหี้ยเกินไปอ่ะเปิด map อ่ะดูดิคือไม่เห็นจริงเหรอไอ้เตะตรงนั้นอ่ะเออมันดิโอ้โหกว่าจะเปิด map ได้แต่ละทีโอเคผมจริงจังในการเล่นเลยครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่อันนั้นเลยค่อนข้างจะตึงเลยครับเพราะว่าทีมเรา มัน
Let science speak for itself.
ไม่มี ตัวเปิด map เท่าไหร่ครับ
I've done the math. Ultimate experiment!
อุ้ยชิบหายคิวสองหมดโอ้โหคิวสองไม่เป็นไรครับค่า shutdown ได้แล้วโอเค
Of this brilliant design.
ตังเราที่สามแล้วก็ไม่ได้แย่เดี๋ยวผมแย่ตาเนี้ยหยิบตัวละครมาผมก็ท้อเลยตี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 แล้วเขาจะเอาเต่าไงประเด็นอะ
You will win this battle. I've done the math.
ไปก่อนไม่ได้วะเขาเอาเต่าแต่ไม่มีตัวโซนเลยอะคือไม่มีใครโซนเต่าผมเล่นเลย
One day, one of my creations will surely everyone.
พวกคุณไม่โซนผมเล่นอ่ะ
Explosion incoming!
โอ้โห damage ไม่ถึงมันเล่นไงก่อนอ่ะโอ้โหดูดิมันเล่นไงก่อนมันเล่นไม่ได้ตัวพวกคุณออกมาแบบตัว late game ไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยตัวผมก็ตัวแบบอืมต้องรอ late จริงวะคือมันเล่นไม่ได้จริงครับไม่มีใครมาโอเคไม่มีใครมาปึ๊บจุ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 ๊บปลาไพ่ปลาไพ่โอเค
Science never loses.
ตังที่สองแต่ก็ไม่ได้ต้องดักว่ะ
Ultimate experiment!
อือหืออือหืออือหือคุณนี่เนาะพลิกตลอดพลิกตลอดเลยโอเคตอนนี้พึ่งมอสได้อยู่ครับเพราะว่ามอสค่อนข้างที่จะเกิดเลย
Let science speak for itself.
ต้องลาก skill แล้วก็ขึ้นไปอ่ะโคตรเหนื่อยเลยโอเคตังค์ที่สอง
I'm checking the blueprints of this brilliant
อือหือ
Explosion incoming!
ตายเหอะอืม
Slain an enemy double kill.
โอ้โหจอฮียังไม่ใช้อันตีหรอ โอ้โหดูทีมผมดิอือหือ offlane ตายห้าตัว เออมันเล่นไม่ได้อะเบนอ่ะ
We will win this battle.
คือมันเล่นยากจริงอ๋อ
One day, one of my creations will surely amaze everyone. Ultimate experiment!
อู้มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้วไอ้สัส โอ้โหกระสุนมึงแบบ มึงยังมาได้อ่ะ โอ้โห อันติ สวย ผมว่าเอาไม่ได้อ่ะตัดเลือดไม่ออก เอามอสกับตาย และคาริต้าผมมันเล่นไม่ได้นะไงเมดผมอะ โอเค
An ally has been slain.
ตอนนี้ค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยอะ
The enemy has slain Lord. Science never loses. Explosion incoming!
ตายไหมเออตายแหละ อืม ตายแหละคือมัน มันไม่คิดจะอยู่หรอก
So many ideas I want to try.
ตัวมันก็โซนแมปไม่ได้ครับ
Hail, science!
อุ้ย ไปต่อก็ไม่ได้ ไม่มีตัวค้ำให้ผมเลยอะอะไรเงี้ย แค่อืม มันเล่นไม่ได้อะตอนเนี้ยเมดมัน <laughs> ตัวแม่งตัวเตเลตทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โห ดูดูมอสเฮ้ย หายเลยนะ โอ้โหโดนเวท เวทแรงจัด ตอนนี้น่าจะแห้งแล้วฮะ โอ้โหโอ้โห กดพันนิดไม่โดนอ่ะประเด็นตะเกีย เอาไปเรียน
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
โอ้โห ใช้อันตีตะเกียไม่กล้า โอ้ โอ้โห กดไม่โดน ไม่ได้วะไปต่อไม่ได้ไปต่อได้โดนยิงตาย อุ้ยเจ็บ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 โดนไลลายิง เจ็บจัดเจ็บจัด ตอนนี้ต้องชนะเขาบูลลี่เรา เขาบูลลี่เราเยอะเกินไปละแช่สวย เฮ้ยไปเอาต่อวะ เรียบร้อยบัฟผมไปแล้ว
One day, one of my creations will surely amaze everyone.
เอา โยนมาหน่อยโยนมาหน่อยอ้าว ไอสัตว์เอ้ยมากูได้แช่แข็งละเอาไงกูวะ ไม่เข้าเลย เอาต่อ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  นิดนึง นิดนึง ตาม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 ได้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  โอ้ยฟิก น่ายื้อเวลาครับ โอ้โห สวยอะ แล้วเบนผมเป็นสายเวทด้วยไงเวทสามตัวตึงๆโอ้โห
Science never loses.
ตายหมดเรียบร้อย
Ultimate
ตายเถอะจอกอขนาดนี้
Of this brilliant design.
จอกอขนาดนี้ไม่ตายผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงดีละ <laughs> โอ้ดิจริง สวย โอเค คือคือคือแบบว่า อ๋อ พวกนายไม่คิดจะเปิดเปิดข้างบนเลยเหรอ อุ้ย รอต่อรอต่อ อุ้ย เกือบตายเกือบตาย
One day, one of my creations will
อุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง โอ้ดูดิผมกดแทบไม่โดนอ่ะเอ้าแล้วไปทำไมอ่ะเบนอ่ะ
No, no, I'm thinking the blueprint of
คือ ตานี่ผมเล่นเต็มที่เลยนะ <laughs> ไม่ใช่ผมไปเล่นเต็มที่นะ
We will win this battle. I've done the math.
อืม
Science.
อือหือ
Science never loses.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สองวิสองวิ
Let science speak for itself.
โอ้ เอาดิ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 
Enemy has been slain.
อือหือ
Double kill.
สวยสวย นิดเดียว สวย กลางจบได้กลางจบได้เอ้ยไม่คิดว่าจะชนะ ละมอสผมตายไงประเด็นอะ ละมอสผมตายไงแล้วผมไม่แคร์ไง
You destroyed a turret. So many ideas I want to try. Your team destroyed a turret.
ตีป้อมตีป้อมอย่างเดียวผมไม่สนอย่างอื่นตีป้อมอย่างเดียวผมไม่สนอย่างอื่น ตีป้อมเออ yes อย่างน้อยเราก็ไม่แพ้ คืออย่างน้อยเราก็ไม่แพ้
Victory!
ไอ้ที่ตึงนะจริงอ่ะโอ้โดนบูลลี่เฉยเดิน Harley คือโดนบูลลี่ บวกเก้าเองเหรอน่าจะเจอพวก สี่ร้อยมั้ง คือตอนนี้มันค่อนข้างยากครับมันดูแบบยากไปหน่อย พยายามฝึกเล่นเลยนะ แต่ก็ได้ เอ็ม วี พี อะครับเออเอาไปก่อน <laughs> แม่ นี่มัน white chocolate กับช็อกโกแลตชีสนี่หว่าเธอก็ไม่ได้แย่ครับเออ